เปิดแล้ว
ใครก็ได้ไง
พี่ยอด
มึงได้ตีออกไง
พี่ยอดคู่กับ นี่ไม่ใช่
แต่พูดเป็นไรเวลาแบบ
ไหนวะ
เล่นบางอย่างเนี่ย
อ่ะพี่ยอดคู่เสื้อดำนี่ก็ได้ค่ะ
แบบมีมือขึ้นมือลงแบบบอกไม่ถูกบางวันเล่นไม่ดีบางวันก็เล่นดี ไม่เคยสม่ำเสมอเลย
ต้องมีความสุข ต้องมีชีวิต
นายรีบแต่จริงก็
เฮ้ยพรุ่งนี้วัน
ไหนวะ
มีเพื่อนมามีที่จอดรถ ได้จอด มันจอดได้หรอ เหรอ คือ เข้ามาแล้วแบบมันไม่มีเลยอ่ะแต่ไม่กล้าแตะไงตอนนี้ยังไม่ ไอ้ตรงมุมใช่ไหม มันมีคันหนึ่งตอนที่เราเลี้ยวใช่ไหมอ๋อเหรอ
ที่แบบเข้ามาแล้ว
ที่ตรงมันออกมาเออสายมันมีคันหนึ่งที่มันแปะอยู่มุมตรงคอ แต่ข้างล่างก็จอด ไม่จอดได้หรอ เออก็เลยต้องออกมาจอดตรงถนน ก็คนละคันอ่ะอย่างน้อยก็อ่ะคนละมาสองคนคันคนละคันเลย วันก่อนไปตีกับเพื่อนที่ทำงาน ไปคอร์ดเนี้ยคอร์ดมันเหลือมุม คอร์ดจะตรงวอเตอร์ไซค์อ่ะ ตรงก่อนยูเทิร์น อยู่เลียบด่วนวิ่งไปแล้วมันจะมีคอร์ดรู้จักวอเตอร์ไซค์ป่ะครับร้านอาหารนะเออตรงนั้นอ่ะ
เลี้ยวเข้าตรงวอเตอร์ไซค์
ใช่ตรงมุมเลยอ่ะก่อนทางเลี้ยวอ่ะ
อ๋อที่บอกว่าที่จอดรถน้อย
เออไม่มีจอดรถคือจอดที่นี่ต้องจอดเลยหน้าวอเตอร์ไซค์เลยอยู่ที่นู่นเลยอ่ะไกลมาก
โอ้วอร์ม
เออมันไม่มีที่จอดรถที่จอดรถประมาณ10 คันอ่ะหน้าตรงนั้น แล้วคือ เอออันนี้คือเพื่อนจะจองได้ตีเทนนิสกันเองที่มาตรงนั้นแล้วแบบจองกันไม่ได้จองยากมาก ปกติมันจะมีแฮปปี้ขับแต่ตอนนี้แฮปปี้ขับที่จอดรถนะ เคยไปไหม
ฮ ลาดพร้าว
ไม่ใช่แฮปปี้ขับตรง ไม่ใช่ครับตรง
เอาไทยเอาไทย
เดี๋ยว
ไม่แฮปปี้ฮับไม่ใช่
คุณ
แฮปปี้ขับ
ลาดพร้าว นาคนิวาส
ตรงรู้จักตรงอันนี้ป่ะครับตรง Perfect Masterpiece อ่ะ
อ่าที่ขึ้นเอกมัยรามอินทราใช่ไหม
เส้นเออเส้นข้างหน้า โอเฟกมาสพีเขารู้จักโรงเรียนโชคชัยไหมครับ
อ่าครับ
เอออยู่ตรงแถวๆเข้ามาแถวๆนั้น
อ๋อ
แฮปปี้ เข้าไปในซอยนี้คืออันนั้นอ่ะคือดีมากเลย
อ่าผม คุ้นๆอยู่แต่แล้วคอร์ดที่เราไปตีเอกมัยที่ไหนนะ
ก็คือเหมือนตรงยูตรงมอเตอร์ไซค์แหละมันยูเทิร์นใช่ไหมแล้วก็ยูเทิร์นเข้ามานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายแรก คอร์ดนั้นคือแบบ
ที่ขึ้นชั้นสองเมื่อกี้
ที่จอดรถเยอะ ไม่อันนั้นมันมีชั้นเดียว
คนละที่กันเลยคนละที่กันเลยเรา
คอร์ดดี เออเออก็เสียสมาธิใช่ไหม
ถ้าแบบไม่ติดอย่างเงี้ย คือคนไลน์
เออ ไม่ติด หรอ
มั่วแล้ว
เฮ้ยแต่สนามดีแล้วห้องน้ำดีห้องน้ำมีเป็น10ห้องเลยอ่ะ เป็นสนามที่ อาบน้ำได้หลังจากเสร็จแล้วก็แบบดาราไปตีเยอะเลย ไปเจอแบบพวกดารานางแบบเออ
เราก็ ดาราท่านหนึ่งวะ
ดาราเขาเฮ้ยแถวนั้นมี
เรา
เราอ่า
ดารา
<laughs> นึกว่าตัวประกอบต้นไม้ต้นไม้ต้นที่หนึ่ง <laughs> ก้อนหินก้อนที่หนึ่ง
นี่ไง
เออเฮ้ยแต่ตอนนั้นดีถ้าได้แบบเผื่อได้ไปตีอะไรมาเลย คือที่จอดเยอะแล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่อะไรตรงนั้นไงมันก็เลยเหมือนจอดได้เยอะแล้วก็ คอร์ดเออคอร์ดตะวันเนี่ยหรอติดขอบนะ ไปถ่ายตรงนั้นแต่ไม่แค่ไม่มีที่กั้น แต่ข้างนอกเป็นแอร์นะข้างนอกแบบนั่งเย็นฉ่ำเลยสบาย ห้องน้ำเยอะห้องน้ำ
แก้มกูตรงนี้เลย